สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมิ้มจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้กับสระอะ พร้อมหรือยังคะ Let's go ค่ะ สระอะ เราจะมาฝึกอ่านคำสระอะกันนะคะ เริ่มได้ที่กออะกะ กออะกะ จออะจะ ดออะดะ ตออะตะ ผออะผะ ถออะถะ ขออะขะ สออะสะ คออะคะ ทออะทะ ยออะยะ รออะระ มะระ พระ กระทะ กระต่าย กระบะ ว้าว จบไปแล้วนะคะกับคำสระอะ เด็กๆอ่านได้ไหมคะ เด็กๆฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกบ่อยๆแล้วก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ ช่องครูมิมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ